โอ้ยมีตัวอะไร ตัวอะไรมั่ง เนี่ย มีตัวอะไรมั่ง นี่มีหมากี่ตัวนับนะมายายนับช่วยมา มายายนับช่วยนะ อ่ะมีหมาอะไรเอ่ยอ่ะหมามีกี่ตัวอ่ะนับหนึ่ง สองเอาพูดด้วยพี่พลอย น้องเพชรน้องเพชรด้วย น้องเพชรพูดด้วยเนาะอ่ะห้า หก เจ็ด แปด แปดอ่ะแลบลิ้นแลบลิ้น แปดแล้วอะไร แปดแล้วอะไรลูก แปดกอดกอดกอดอ่ะกอดกันอ่ะ แปดแล้วอะไรลูก แปดแล้ว เอ้ย จักรจี้ จักรจี้นะสิ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเขิน ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญ อะไรนะ ชายเดอร์ชายเดอร์เหรอชายเดอร์เหรอสไลเดอร์ เอาน้องเพชรถอยเลยน้องเพชรถอยเลยถอยถอยถอยเลยแล้ว ดึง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 ตึง สไลเดอร์ เลขหนึ่งเลขหนึ่งนะ โอ้ เฮ้ย ชุดนี้ชุดหนึ่งอยู่ห้วยเตย ชุดนี้ก็อยู่ห้วยเตย แล้วได้ใส่คนละชุดนะคะ วันนี้ ใส่จะนอนค่ะ โอ้คุณค่ะส่งดาวให้เลยค่ะ โอ้เขาเปิดไฟไฟพร้อม <laughs> ส่งดาวให้คุณยายหน่อยค่ะ เอา เปิดเลยค่ะ เปิดเลย เปิดไว้เลยค่ะ พี่พลอย พี่พลอยเปิดไว้เลยลูก โอ้เขาได้หมองไว้กล่องละ เขาได้หมองไว้กล่องแต่ว่าเขาสิมาอยู่ในหนีเลยแต่ว่า พี่พลอยอย่า เปิดไว้เลย หนึ่งไว้เดียวอยู่ไหนนะ ให้เดียวอยู่ไหนนะ
ไม่
นั่น <laughs> เอาคุยกับยายเลย
เข้าไปเข้าไป
เอาไลฟ์สดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเข้าไปไม่ได้ โอ้ยโทรศัพท์ยายไม่หันไหม เออ โทรศัพท์อยู่ในตู้เนี่ย เอาดู เอาไลฟ์สดเลยลูก ไลฟ์สด อ่ะ เอาทำพร้อมกัน สวัสดีค่ะ น้องเพชร น้องพลอย พี่พลอย น้องเพชร
เพชรจ๋า เพชรจ๋าเข้าไปเลย นั่ง
เข้าไปนั่งไหนอะ
นั่ง นั่ง นั่ง
นั่งไม่ได้ เฮ้ย เอาปิดเลย เอาปิด ปิดเลย
ใครเข้ามา
ฮัลโหล มีใครอยู่ในตู้เสื้อผ้าไหมคะ
ไม่
เอา เฮ้ย เห็นน้องเพชรกับน้องพลอยไหมคะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายค่ะ
อ้าว บายยังไงไว้เถอะ
สวัสดีค่ะ กลับบ้าน
กลับบ้าน จ๊ะเอ๋ มา มายาย มายายพาทำงานมา อ่ะ สมมุติว่านะ ฟังนะ ฟังนะ สมมุติว่ายายเดินเข้ามา มีแขกเดินเข้ามาในบ้านทำยังไง สวัสดีค่ะ พี่พลอยเข้าใจ แต่น้องเพชรทำก่อนลูก อ่ะ สมมุติว่าเดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงลูก แป๊บนึง อ่ะ ปิดประตูนะ สมมุติว่ามีคนเดินเข้าบ้าน อ่ะ เข้ามาแล้ว มีคนเข้ามาบ้านทำยังไงคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ พี่พลอย น้องเพชรค่ะ
ให้พี่พลอยเก็บไว้เอง
อ๋อ ปิดไว้เองเหรอคะ อ่ะ สมมุติว่าจะกลับบ้านนะ สมมุติว่าจะกลับบ้านทำยังไง กลับบ้านแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่แหละ
กลับบ้านเลย
เอากลับบ้านเลย กลับบ้านเลย กลับบ้านเลย
คอยเยี่ยมข้าอยู่ คุยข้าเลย
อ่ะ สมมุติว่ามีคนหิวข้าว
คนหิวข้าว
มีคนหิวข้าว หนูจะทำยังไง
อยากกินข้าว
เอ้ย ไม่ หนูต้องเรียกว่า มากินข้าวเด้อค่ะ อุ้ย กินข้าวเด้อค่ะ
มาไข่ด้วย
มากินข้าวเด้อทวด มากินข้าวเด้อ มาเด้อ มาเด้อทวด มากินข้าว มากินข้าวกับหยังอ่ะ เจ้ากินข้าวกับหยังแม่ใหญ่
ไม่
กินข้าวกับปลาบ่
กินไข่ไข่
เออ กินข้าวกับปลาบ่
ไม่
กินข้าวกับหยัง หมกฮวกบ่
หมกฮวก ไม่
แกงหน่อไม้บ่
ไม่ แกงหน่อไม้
กินข้าวกับแกงเห็ดเผาะบ่
ไม่เห็ดเผาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แกงเห็ดเผาะ
หรือหนูจะกินพิซซ่า
ไม่
กินไก่ KFC บ่
ไม่
แล้วกินอะไรอ่ะลูก
กินพิซซ่า
โอ้โห กินพิซซ่าเหรอคะ
กินกุ๊กไก่
กินกุ๊กไก่เหรอคะ แล้วกินอะไรอีกลูก
กินไก่กุ๊กไก่
กินกุ๊กไก่แล้วก็กินต้มไก่
ไม่
แกงไก่
ไม่เป็นไก่
และอะไรล่ะ
ไม่
อะไรจ๊ะ
ไม่
อะไรจ๊ะ อะไร
แม่ แม่
ไหนไหนทำไง พี่เป็ดมาแล้ว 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 ผู้ใดแอวสิเอาไปอยู่นะ
ไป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 นั่งนั่งนั่ง
เอาไป
ไปนั่ง
นั่งตรงไหนอะลูก
นั่ง
มาไหนหนูขอ
ไปไปไป
อ่ะสมมติว่านะอ่ะฝนตกนะ ฝนตกนะ ฝนตกอยู่ในนี้นะ สมมุติว่าไม่มีดาว หนูจะขอดาว หนูขอยังไง ขอคุณยายสิว้ายฝนตก ขอดาวหน่อย ฝนตก ฝนตกไม่มีดาว ขอดาวหน่อย เอาพี่พลอย เอาน้องเพชรขอ น้องเพชรขอเลย นี่หนูจะไป
ทำไม
มาอะไร
ทำไม
พ่อแม่วะว้าย เอาไหว้พระกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ